กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAYRIN กันอีกเช่นเคย อาจจะไม่คุ้นเคยกับแบบสักเท่าไหร่ เพราะว่านี่คือ Anime Reborn เกมแนว Tower Defense Anime เกมใหม่ที่เพิ่งมาแต่เราก็มาทำช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ AFK Farm จนถึงเลเวล 71 แล้วก็มีเพชรเยอะมากเงินเยอะมาก แล้วก็ mythic ตัวแรกนี่เลยอิทาจิ แล้วดู stat SSS โอ้โห แม่งอย่างตึง และแน่นอนครับผมวันนี้เราจะเอาอิทาจิเนี่ยมา EVO แล้วปั้นจนสุดกัน ดูว่า trait เนี่ยที่ได้ของอิทาจิเนี่ยจะเป็นอะไร หวังว่าก็น่าจะสัก 0.1% นะ trait น่าจะต้องออกหน่อยแหละ งั้นเราไป EVO กันเลย การที่จะทำของ EVO ได้ของแต่ละตัวเนี่ยแม่งใช้ของเยอะมาก เยอะแบบโอ้โหแม่งฟาร์มกันตาเหลือกอะนี่มาเรามาดูกันก่อน นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนไอเทมที่ต้องใช้ในการ EVO ของแต่ละตัวละคร ซึ่งอิทาจิเนี่ยใช้ 2 ชิ้น นี่เป็นเนตรวงแหวนก็จะใช้ของตามนี้เลย เราต้อง craft ออกมา 2 ชิ้น 1 2 เรียบร้อย เราได้มาละ 2 ชิ้น แล้วก็มา EVO ตรงนี้ นี่ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเหมือนกับไอ anime Defender ไหมนะ เพราะว่า anime Defender เนี่ย ถ้าสมมติเรา stat มาอยู่ที่ A เนี่ย เวลากด EVO ไปปุ๊บ มันจะมีโอกาสขึ้น S เลย ซึ่งเราไม่มั่นใจเพราะนี่คือการ EVO ครั้งแรกของ ID นี้ ไป อุ้ยหน้า EVO อุ้ยแม่งอย่างเท่ อันนี้เท่จริง อันนี้เท่จริง น้องๆ แล้วภาพคือสวยเกิน บางทีพี่ชาย ไหนขอดู stat ดิ เปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนนะ ยังเป็น A A บวก S S S เหมือนเดิม ไม่เป็นไร พอเรา EVO แล้วสิ่งที่เราจะทำกันต่อไปนั่นก็คือการหา trait ดีๆ ให้กับอิทาจิของเรา มา sniper ว่ะ sniper 2ว่ะ archer ไปเลยทีนี้ ตีให้ระเบิดระเบ้อไปเลย ตีให้ไกลแบบสุดๆไปเลย เพื่อไปต่อ เราได้ตีเร็วอีก อุ้ย
Nice.
อุ้ย demon คืออะไรอะ 0.3 damage บวก 20% เชี่ยโคตรตึง แล้วก็ทุกครั้งที่ฆ่ามอนได้ 30 ตัวเนี่ย ก็จะเพิ่ม speed อีก 50% โอ้โหเราได้ trait ดีๆแล้ว เราได้ trait ดีๆมา 0.3 เปอร์ โอเค เราจะไปรีวิวอิทาจิของเรากัน แล้วนี่ก็จะเป็นทีมที่เราจะเอาไปเล่นกันในการรีวิวครั้งนี้ มีอิทาจิตัวหลักของเราตัวฟาร์มเงิน 2 ตัว ตัว slow ตัว buff damage แล้วก็ buff ระยะ แล้วก็เป็นคิซารุเอามาช่วยเคลียร์ช่วงต้นเกม ไป และแน่นอนครับผม map ที่เราจะเอามารีวิวอิทาจิมันจะเป็น map อะไรไปได้ถ้าไม่ใช่ map ของนารูโตะจริงปะแต่ก่อนจะทำอะไรเราขอวางตัวฟาร์มเงินก่อนตั้งแต่ต้นแม่งให้เงินมา 4,000 ก็จัดไปเลยเนาะๆแล้วก็คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าผมจะแบบเอ้ยเห็น skill แล้วหรือเปล่าจะไม่ตื่นเต้น ผมเล่นตั้งแต่เลเวล1ผมปิดเอฟเฟกต์การโจมตีทุกอย่างจนเวล71 เพื่อที่จะได้มา react ในครั้งนี้เลยโอเคขออนุญาตฟาร์มเงินแป๊บๆนะครับเพราะว่าความจนมันน่ากลัว
2,000 years later.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการวางตัวกันหลังไปเรียบร้อย เราใช้คิซารุที่มีออฟไอสิงโตนี่เลยนะ ในการกันหลัง ซึ่งก็ค่อนข้างจะผ่าน shield ต่อมาได้เวลาวางอิทาจิละ ใช้เงินในการวาง 1,950 ลง damage 657โอ้ตีไกลใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ไหนขอดูใกล้ๆสิ อุ้ย ขัดทุ่งนะ แล้วก็ติดเป็นไฟ อุ้ย แต่ตอนไอ้ร่างหนึ่งอะ ตอนที่ยังไม่ได้อีโวอะเวลาโจมตีอะไฟมันขึ้นเป็นไฟสีแดงๆนะบนหัว แต่ตอนนี้เป็นไฟสีดำชี้แม่งอย่างเท่ แล้วพอมี trait demon ปุ๊บ แม่งความเท่แม่งทวีคูณไง มันแดงไปหมดเลยว่ะ มาเราขออัปเกรดหน่อย ว่าถ้าการโจมตีจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มา ภาคที่2อ๋อเป็นอามาเทระสึเป็นไฟ ใช่ไหมวะ คือต้องบอกก่อนว่าเราดู แต่ว่า <laughs> เราไม่ได้ดูแบบถึงขั้นที่ว่าจำท่าการโจมตีดูนี่นั่นของตัวละครได้เยอะขนาดนั้น โอ้แค่อัพ2ขั้นแม่งก็1,000แล้วอะ ของคิซารุแม่งอัพ7ขั้นอะ damage ยังไม่ถึง1,000เลย ต่อไปอุ้ยซูซาโนะ ใช่ที่เรารู้หรือเปล่า อุ้ยท่านี้เป็นการเรียกซูซาโนะออกมาปัดทุบอ๋อเป็นการโจมตีแบบ3ฮิต โอ้โหแล้วติดเผาไหม้ไงแล้วติดเผาไหม้ไงตัวละครที่มีโล่มีเกาะอะไรเงี้ยก็คือโล่หายเป็นน้ำอะไหลหมดอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะติดเฮ้ยเดี๋ยวนะ
What? What the fuck?
ตีทุก 2.75 วิเฮ้ยใจเย็นพี่ชายพี่ตีทียังอะคิซารุยัง 3.8 เลยเฮียอัปเกรด โอ้โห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  ชิโคตรเท่ ตายหมดด้านหน้าโดนไฟเผาโล่ไม่มีโล่ไม่เหลือความเท่ให้เต็ม10 trait demon เนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้ครบ30ตัวเนี่ยมันจะบวกความเร็วในการโจมตีเพิ่มให้มากยิ่งขึ้นความเร็วในการโจมตีอยู่ที่6วิเดี๋ยวรอดูมันโจมตีถึงปุ๊บมันจะลดไปเหลือเท่าไหร่มาแล้วมาแล้ว ลดไปเหลือ 2.75 เป็น trait ที่เหมาะกับอิทาจิแบบสุดๆอ่ะเพราะว่าอิทาจิมันโจมตีติดเผาไหม้ไงแล้วพอมันตีเร็วปุ๊บแม่งติดเผาไหม้ดีกว่าเดิมอีกต่อไปเป็นไฟสแลช ปั๊บไหนขอดูท่าการโจมตีสิ โอ้โห โอ้โห เป็น AOE line ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับพี่ชาย โอ้โหแม่งโคตรสว่างเลยว่ะ คือถ้าสมมติเราพูดถึง anime Vanguard เนี่ยแบบมันจะมืดมากอะไรต่างๆนานาแม่งมืดหมดเลยแต่พอมานี้โอ้โหแม่งสว่างแบบตาจะบอด
มันจ้าซะเหลือเกิน
แต่ถ้าสมมติเราวาง slow ด้านหน้าปุ๊บเท่ากับว่า เราจะเผาไหม้ศัตรูได้แบบตึงๆเลยโอ้ slow slow แล้วเผา slow แล้วเผาโอ้โหน้องชาย damage อยู่ที่ 4,360 cooldown การโจมตีอยู่ที่ 7.3 นะเดี๋ยวรอไอ effect buff มันขึ้นก่อนแม่งจะตีเร็วแบบบ้าไปเลยอ่ะมาแล้วมาแล้ว cooldown 3 โอ้โห พี่ชาย เราลองวางแบบหลาย ๆ ตัวดู โอ้โห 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 แม่งโคตรแสบตาเลยว่ะ skill มันอลังการนะ แต่มันแสบตาไปนิดนึงว่ะวางได้ 3 ตัว ไปอีกตัวหนึ่งเอาให้เต็ม ทีนี้มอนยังไงก็ไม่หลุด แถมมอนก็จะโดน slow จากด้านหน้า โดนเผาไหม้ไปเรื่อยๆ โจมตีเร็วโคตรๆ บอสที่ไหนมันจะทนความเสียหายแบบนี้ไหววะ โอ้โหเอามา เรามาดูกันว่าควาจะทำให้อิทาจิของเรานั้นเก่งแค่ไหน ไป buff เลย โอ้โห damage อยู่ที่ 4,870 ระยะแม่งมองไม่เห็นวะสีแม่งมองยากมากเลย33ปะมอนยังไงก็ไม่หลุดแล้วอะโอเค ต่อมาเราจะมารอดูว่าอิทาจิของเราเนี่ยจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียว เอาละตอนนี้มอนเริ่มที่จะหลุดแล้วนะ โอ้ย หลุดจริงไหมนี่ โดนไฟเผาเรื่อยๆเลยนะ700แล้วตายเลยไหม ไม่ตาย อ้าว โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสงสีฟ้าต้องป้องกันด้วยอะไร ไม่บอก เพราะว่าไม่ได้โฆษณา ขอบคุณครับ
ตีนขมับแม่ง
เริ่มจะไม่รอดแล้ววะของอิทาจิน่าจะมาได้ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็น meta ของตัวเผาไหม้ที่ค่อนข้างจะดีเลย เพราะว่าโจมตีแรงมากแถมติดเผาไหม้อีก โอเคครับผมและนี่ก็คือการรีวิวอิทาจิ EVO กับ Of Demon สุดจะโหดนะครับผมก็เช่นเดิมถ้าสมมติไม่ว่าเราจะเล่นแบบไหนก็ตาม ถ้าเราเจอตัวละครที่ทำให้ติดเผาไหม้ได้ เราก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะมันเก่งจริง ไปหามาใช้กันเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับคนตัวน้อยๆตัวนี้นะ เขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ
นี่คุยกับใครเนี่ย
ขอบคุณครับ